ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY นำพาพี่น้องนะครับ ไปหาอยู่หากินนะฮะ วันนี้จะพาพี่น้องไปเก็บผักบุ้งนะครับ ซึ่งเป็น ผักบุ้งที่เกิด อยู่ริมห้วยนะครับ ห้วยแถวบ้านผมนะครับ เป็นห้วยอยู่หน้าบ้านนะครับ แถวนี้จะเป็นห้วยโม่งนะครับ เป็นลำน้ำโม่งนะครับ เป็นส่วนที่ มีฝายน้ำล้นน้ำนะครับวันนี้จะพาพี่น้อง ไปเก็บผักบุ้งนะครับ เอามาไว้จะกินกับป่นกับแจ่วนะครับ หรือจะมาผัดผักบุ้งไฟแดงก็แซ่บนะครับ ซึ่งผมก็เคยทำคลิป ในการเก็บผักบุ้งนะครับ ไปแล้ว น่าจะ สองสามครั้งอยู่นะครับ ผม รวมไปถึงการงมหอยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นานี่นะครับน้ำมันไหลนะครับ ผมเนี่ย น้ำไหลนะครับ เพราะว่าเขานาฝนแล้วนะครับ น้ำก็ไหล นะครับ ก็เลยจะงมหอยยากเนี่ยนะครับก็จะมาเก็บผักบุ้งนะครับวันนี้ คือบ่งมหอยนะครับ แต่ว่าจะเก็บเอาผักบุ้งนะครับ ผม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับ มาเก็บผักบุ้งนำกันครับผม นะครับ มาถึงป่าผักบุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม บุ้งพอมียอดอยู่นะครับ เป็นผักบุ้งที่เกิดอยู่ริมห้วยนะครับ เป็นผักปลอดสาร นะฮะ เอาไปผัดแซ่บนะครับ เอาไป กินกับป่นกับแจ่วก็ได้นะครับ แงมงามนะครับ คือจะเอาเฉพาะยอดที่อยู่ บนบกนะครับ ยอดที่อยู่ในน้ำบ่เอานะครับ ผม ยอดงามนะครับ ผม เดี๋ยวลุ้นเบิ่งกันไปเรื่อยครับ เป็นผักบุ้งนานะครับ ผม คนอาจจะเคยเห็นแต่ผักบุ้งจีน ยอดขาวๆนะครับแต่นี่เป็นผักบุ้งนานะครับ เป็นตามธรรมชาตินะครับ อยู่ริมห้วยนะครับ ผม ยอดงามนะครับ ยอดออกจะสังเกตเบิ่งจะเป็นยอดสีแดงนะครับ นี่เป็นห้วยโม่งนะครับ ถือว่าเป็น ลำน้ำหลักของคนแถวนี้นะครับ มีต้นน้ำมาจากจังหวัดเลยนะครับ น่าจะมาจากทางอำเภอนาด้วงนะครับ ที่นี่คือจากอำเภอนาด้วงนะครับ แต่ว่าต้นน้ำแบบแรงต้นๆเลยนะไม่มั่นใจนะครับ ว่าอยู่อำเภอใดนะครับ แต่ว่าที่แน่นะเป็นน้ำที่ผ่าน ไหลผ่านอำเภอนาด้วงมานะครับ แล้วก็ ผมก็เคยเข้าไปหาอยู่หากินนะครับ ไป หาปู อยู่ในไฮ่ในดงนะครับ เขียนเพื่อหน้าดวงอยู่นะครับ ในคลิป ที่ผ่านๆมานะครับผม เอาเฉพาะยอด ที่อยู่บนบกนะครับผม ยอดงามอยู่นะครับพอได้อยู่ได้กินครับ ในช่วงที่งมหอยนะครับก็ถือว่าหลายอยู่นะครับหอย แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันไหลนะครับ ถามว่างมได้บ่ก็งมได้อยู่แต่ว่ามันก็จะ เอายากแน่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่อันตรายนะเพราะว่ามันน้ำลึก คนก็จะบ่ค่อยนิยมงมปานใดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงแล้งๆนะครับ คนจะมาหางมหอยหลายนะครับ ผม ช่วงนี้ก็เก็บผักบุ้งนะครับ พอได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ ฝนก็ บ่ค่อยตกนะครับล่าสุดนี่ก็ พอดินไล่ <laughs> ทางอื่นนี่โอ้ตกว่ามัน น้ำไปท่วมเมืองนะครับแต่ทางบ้านผมนี่ตกพอดินไล่นะครับ ก็บ่รู้ว่าเป็นน้ำหยังนะครับอาจจะยังบ่ทันถึงช่วงนะครับ เพราะว่าฝนตกมันก็บ่ตก ทุกหม่องครับประมาณว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้านะครับผม เอามื้อนี้เก็บผักบุ้งนำกันไปเลยครับ ยอดผักบุ้งก็ถือว่ายอดงามอยู่นะครับ ช่วงนี้ตาฟังห้วยก็จะ เอื้อล้นไปด้วยน้ำนะครับ เพราะว่า ฝนตกน้ำก็มานะครับ น้ำลึกนะครับฟังฟังห้วยก็ลึกแล้วนะครับผม ยอดงามครับ ยอดก็ถือว่าหลายอยู่นะครับผม จะเลือกเอานะครับเลือกเอาแบบที่เจ้าของมักนะครับ อย่างใดบ่งามก็บ่เอานะครับ นี่ครับ ยอดงามครับผมผักบุ้งธรรมชาติครับ ช่วงนาฝนนะครับฝนมา พี่น้องบ้านเฮาเพิ่นก็จะ มายกสะดุ้งนะครับมายกสะดุ้งหาปลา ก็ได้หลายนะครับบางคนอาจจะถามว่าสะดุ้งคือหยังนะครับ ภาษากลางเรียกว่ายกยอ นะครับ การหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะมาถ่ายทำ ในช่วงที่เพิ่นยกสะดุ้งหรือว่ายกยอนะครับ ปลาเขาดีดีนะครับเห็นในคลิปที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ การหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ แต่มื้อนี้นะครับพาพี่น้องมา เลาะเก็บผักบุ้งริมห้วยก่อนนะครับผม ผักบุ้งยอดงาม บวบๆนะครับผม นี่เป็นผักบุ้งนาผักบุ้งธรรมชาตินะครับ ผักบุ้งที่เกิดตามห้วยตามหนองน้ำบ้านนะครับ ตามจริงตามตาฟังนี่นะครับแต่แต่ตอนน้ำที่ยังบ่คัน มาป่านนี้นะหมายถึงว่าเป็นช่วงที่เป็นนาแล้งอยู่นะครับ แถวนี้ จะลงงมหอยได้ง่ายนะครับแต่ว่าซุมื้อนี้ลงไปก็ เลิกนะครับเพราะว่า น้ำมาหลายแล้วนะครับ เอออีกอย่างหนึ่งนะครับผมเห็น คือมาซิดเบ็ดนะครับกับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ เพราะว่าป่ามันก็ถือว่าหลายถือว่าไม่อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ตอนนี้ผมเห็นปลาลูกคอกนะครับ ปลาลูกคอก ก็คือเป็นปลาที่ ปลาลูกคอกก็คือเป็นลูกของปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนหรือว่าปลาคอภาษาอีสาน หรือภาษากลางกันว่าปลาช่อนนะครับเป็นปลาลูกคอกที่ตัวน้อยๆอยู่นะครับนี่ เห็นม่อนเห็นที่มันยิบยิบยิบอยู่นะครับผมเดี๋ยวซูมไปเบิ่งครับผมนี่ นี่ นี่ ฝูงปลาลูกคอกนะครับ ฝูงนี้กับมีประมาณจัก น่าสิประมาณจักร้อยตัวได้อยู่นะครับผม แล้วก็แม่ปลาก็น่าจะลีลีอยู่แถวนี้นะครับเพราะว่า คอยระวังภัยให้ลูกให้หลาน เพิ่นเวลาออกหากินนะครับนี่คือ ปลาลูกคอกนะครับ ถ้าให้พี่น้องในเบื้องนะครับหลายคนอาจจะบ่รู้จักว่าปลาลูกคอกคือหยัง ก็คือลูกปลาตัวน้อยๆของปลาช่อนหรือว่าปลาคอนะครับ หาเลือกเอาแต่ยอดงามๆนะครับ สังเกตเบื้องนะครับว่าปลอดสารอีหลีบ่นะครับ เป็นผักธรรมชาติบ่ <laughs> ก็อยู่ริมห้วยนะครับแล้วก็ปลอดสารเพราะว่ามี ห้อยแมลงกินใบน้ำนะครับ ผักบุ้งธรรมชาตินะครับ การหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับเมื่อนี้บ่ได้เข้าโคกเข้าป่า ครับฝนฟ้ามันบ่ตกนะครับเห็ดก็บ่ออก หน่อไม้ก็บ่เกิดนะครับเมื่อนี้ก็ พาพี่น้องมาเก็บผักบุ้งก่อนกันแล้วกันครับผม ครับผม คำงามนะครับ ยอดผักบุ้งตามธรรมชาตินะครับ อยู่หากินแบบง่ายๆครับไม่ต้องซื้อนะครับ ผักบุ้งนี่ต้องซื้อกินนะครับ หลายพื้นที่อยู่ในเมืองต้องได้ซื้อนะครับ ซื้อทุกอย่าง แต่ว่าหันอยู่ตามบ้านนอกบ้านนาก็ ซื้อบางอย่างนะครับบางอย่างที่เราพอสามารถที่จะหากินได้ เราก็หาเอานะครับ อย่างเช่นเห็ดนะครับบ่ได้ซื้อนี่ครับ เวลาออกก็ไปหาเก็บตามพวกตามป่านะครับแล้วก็ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องในเบื้องน้ำนะครับ ผักบุ้งนี่ก็บ่ได้ซื้อนะครับ เป็นผักบุ้งนาผักบุ้งธรรมชาตินะครับ ยอดงามๆนะครับเก็บ ไปผัด ไปลวกกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บนะครับผม ยอดงามๆครับผม นี่ครับผมสังเกตนะครับน้ำจะไหลนะครับผม แล้วก็น้ำจะบ่ใส ช่วงที่เป็นนาแล้งน้ำจะใสดีนะครับแต่ว่าช่วงนี้น้ำขุ่น แล้วก็น้ำล้นห้วยนะครับ ตรงที่พี่น้องเห็นนะตรงนี้นะ เป็นฝายน้ำล้น ตอนนี้มีน้ำล้นออกไป กับบ่หลายนะครับ แต่ว่าถ้าฝนตกมาเนี่ยก็จะล้นหลายล้นแห้งนะครับผม ถ้าให้เบิ่งวิธีการหาอยู่หากินแบบ บ้านๆนะครับ ตามภาษาคนบ้านนอกครับ เก็บไปเรื่อยๆครับผม เก็บไปหลายแน่นะครับเอาไป ฝากพี่ฝากน้องน้ำนะบางครั้งบางคราวก็ เก็บไปอะไรก็กินมาเบิดนะครับ ก็ต้องเอาไปเพื่อ พี่เพื่อน้องน้ำนะครับ เป็นการแบ่งปันไปในตัวนะครับผม เนี่ยยอดงามนะครับ นี่บวบนะครับผม หาอยู่หากินริมห้วยนะครับมื่อนี้ ไม่ได้ขึ้นโคกขึ้นภูนะครับ เนื่องจากว่า ไม่มีฝนนะครับเห็ดก็คงจะบ่เกิด ปกติแล้วคัน มีฝนมากนะผมก็จะขึ้นโคกสำรวจ ภูสำรวจป่านะครับเพื่อที่จะหาอยู่หากินทางป่าทางโคกนะครับได้เห็ด เห็ดอยู่เห็ดกิน แต่ว่า ก็เนื่องจากว่าฝนบ่ตกนะก็เลยต้องหาอยู่หากินริมห้วยเอานะครับหาเก็บผักเก็บหญ้า ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับผมก็ถือว่าหลายพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ถือว่าเก็บ ผักได้หลายเติบแล้วนะพออยู่พอกินแล้วนะครับ มื้อนี้เอากระตาน้อยมา ตาที่เคยเก็บเห็ดทุกครั้งนะครับ เอามาใส่ผักบุ้งนะครับผม ก็ถือว่าได้อยู่ได้กินอยู่นะครับผัก มันก็บ่ได้หายากนะเพราะว่ามันเกิดอยู่ริมห้วย พยายามมาเก็บเอาโลดนะครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่ ผักยอดงามๆนะครับ เป็นผักบุ้งที่เกิดตาม ธรรมชาตินะครับอยู่ริมห้วยริมหนอง นะครับเป็นฝายหน้าบ้านผมนะครับ ฝายเหือโม่งนะครับ หลายคนอาจจะถาม แล้วก็มีคนถามในคอมเมนต์นะครับอยู่อำเภอใดน้อว่าซั่นนะครับ เวลาผมขึ้นโคกขึ้นภูเก็บเห็ด นะครับบอกเลยว่าอยู่อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ หลายคนก็ถามในคอมเมนต์ ทางใดคือเห็ดออกดีทางใดคือ อุดมสมบูรณ์แท้ว่าซั่นนะครับ ก็ตอบในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผม อยู่อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับซึ่งมี พื้นที่ติดกันกับจังหวัดเลย ติดกับอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับผม พื้นที่ก็เป็นป่าเป็นเขาอยู่นะครับ ผมก็ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการหาอยู่หากินตามวิถี บ้านๆนะครับตามภาษาของคนบ้านนอกนะครับ ก็หาอยู่หากินนะครับมีเห็ดก็เก็บเห็ด มีหน่อไม้ก็หาหน่อไม้ มีหอยก็งมหอยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ เข้ามารับชมรายการขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพงจามพาลาจากกันไป พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสุขสำบายดีกับสุขผู้ทุกคน บ่เจ็บบ่จนเงินทอง เตรียมถุงเตรียมทาไปแล้วสวัสดีครับ